ช่วงหอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหอกระจายข่าววันนี้ขอนำเสนอโฉมใหม่ของรายการธรรมะสบายดี รายการที่อัดแน่นไปด้วยหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาจากพระนักเทศน์ชื่อดัง ต่อไปนี้เนื้อหารายการจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เพราะได้ วีเจ.เจนนี่จันทิมัน พิธีกรฝีปากคม มาคอยหยิบยกข้อสงสัยจากมิวสิกวิดีโอเพลงค่ายอาสยามบางส่วน มาตั้งคำถามว่าการกระทำแบบนั้นหรือแบบนี้ตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเหมาะสม สมควรปฏิบัติหรือไม่อย่างไร แล้วมาติดตามหาคำตอบในแบบธรรมะฟังสบายๆ เข้าใจง่ายๆ ทุกวัน เวลา แปดโมงเช้า สิบโมงครึ่ง และ สี่โมงเย็น ที่ช่องสบายดีทีวีค่ะ มาต่อกันด้วยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ผมนี้ขึ้นเลย โดยเพลงนี้เป็นการพบกันครั้งแรก ระหว่างนักร้องขวัญใจขาโจ ฟลุค ไอ...น้ำ กับนักร้องพระเอกลิเกหน้าหวานรูปหล่อ ขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศ กุ้งสุธิราชอาสยาม อีกทั้งเพลงนี้ยังเป็นเพลงประกอบละครซีรีส์เรื่องลิเกหมัดสั่งทางช่อง แปด ที่หนุ่มกุ้งสุธิราชได้ร่วมแสดงด้วยละค่ะเพลงผมนี้ขึ้นเลย เป็นเพลงสนุกสนุกชวนลุกขึ้นเต้นทุกเทศกาล เพลงประกอบละครแนว comedy บู๊ดราม่า หาครบรส แฟนเพลงอาสยามสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลง ผมนี้ขึ้นเลย ได้ทางช่องสบายดีทีวี และ YouTube อาสยามมิวสิกเร็วๆนี้ค่ะ
ผมนี่ขึ้น ละผมนี่ขึ้น ละผมนี่ขึ้นละไม่ว่าหน้าไหน ผมเป็นลิเก ตกอับ ช่างอาภัพเหลือที่
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ